สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดูนี่ บ่อบาดาลหกนิ้ว ก็ ต่อกับ submerse สองนิ้วเนาะ พอดีมีพี่ๆถามว่าที่สวนใช้ระบบน้ำยังไงบ้าง ก็มาเล่าให้ฟังว่าที่สวนเนี่ยจะมีบ่อบาดาล แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ทางนี้ อ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องพาเดินดูดีกว่า เดี๋ยวลองเปิดบ่อบาดาลให้ดูด้วย ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าขุดบ่อบาดาลไปกี่เมตรใช้ต้นทุนเท่าไหร่ ติดตั้ง submerse แบบไหน โอเค เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร โอเค เดี๋ยวตามมาดูกันเลยว่าระบบน้ำที่สวนมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาดู submerse ไปหลักก่อน แล้วก็ให้ดูคลองไส้ไก่ใกล้ๆ เดี๋ยววันหลังจะพาเดินไปนู่นบ่อข้างหลัง บ่อใหญ่ ไว้เก็บน้ำใช้ในสวนเรา โอเคครับ เดี๋ยวตามมาดูกันครับ นี่ก็เป็นบ่อบาดาลเนาะ ขุดลึกประมาณหกสิบสามเมตร จ้างคนขุดมาตอนตอนขุดนั้นผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube เนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้พวกพี่ๆดูกัน ก็มาดูตอนเสร็จเลยแล้วกันเนาะก็ ท่อ หกนิ้วหรือแปดนิ้วเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็หย่อน submerse ไป ก็ค่าขุดสี่หมื่น แล้วก็ ค่าขุดสี่หมื่นถ้าจำไม่ผิดเนาะ สี่หมื่นแล้วก็มี submerse ตัวเก้าพันใส่อยู่นะ เดี๋ยวผมพาไปเปิด submerse ดีกว่า ก็ตรงนี้เป็นระบบน้ำของสวนเนาะยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อย ก็ติดตั้งสวิตช์มาที่ตู้ control ตัวนี้ ก็เป็น submerse ของ Tork เนาะ หนึ่งจุดห้า เอช พี หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ก็เป็น เอ ซี เนาะจริงๆอยากติด ดี ซี แล้วก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์แต่ว่างบน้อยก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูกัน เดี๋ยวดูที่บ่อ เนี่ยเนาะผมก็ต่อท่อสองนิ้ว เอาไปลงที่คลองไส้ไก่ ตรงนี้ เพื่อพักน้ำเพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันมีความเป็นด่างอะเนาะคือจะมาใช้รดน้ำต้นไม้เลยมันก็จะไม่ค่อยดีก็เลยใส่คลองไส้ไก่ไว้ถ้ามันล้นก็จะไปลงสระด้านหลัง เดี๋ยวนี้เย็นแล้วไม่ได้พาไปเดินไปดูสระ ตอนนี้ครับน้ำออกแรง แรงดีเลยครับแล้วก็ ต่อสายยางตรงนี้ไว้เพื่อเปิดใช้น้ำใกล้ๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูน้ำ ผมก็ต่อต่อท่อเล็กไว้ตรงนี้ ใช้สามทางต่อเนาะ อ๋อแล้วมีวาล์วตรงนี้ด้วย ลองรีวาล์วนี้ น้ำก็จะมาออก น้ำใส่แก้วเลย เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวนะบ่อ น้ำดีเลยครับ ลึกหน่อยแต่น้ำใสมาก ดูดิ เนี่ยนะ ก็ค่าขุดสี่หมื่นเนาะเป็นรถขุดใหญ่เลยเดี๋ยวผมมีภาพที่เก็บภาพไว้ เก็บภาพไว้อยู่เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู นี่ครับก็เป็นระบบน้ำที่สวนเรา เดี๋ยวผมไปปิดก่อนเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องทำแบบนี้เนาะ ก็ยังรกๆอยู่ครับยังเดี๋ยว ว่าจะเก็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งก่อนเปิดสวนเป็น ร้านกาแฟเล็กๆเป็นที่ท่องเที่ยวเล็กๆนะเนาะ เนี่ยเพราะว่าเอ่อ ตัวน้ำบาดาลเนี่ยมันมีความเป็นด่างก็เลยต้องมาพักไว้ที่คลองไส้ไก่แล้วก็คลองไส้ไก่เส้นนี้ผมก็เลี้ยงปลา คือปล่อยปลาไว้เต็มเลย เมื่อกี้ก็เพิ่งลงข่ายกับพ่อไปแต่ปลามันฉลาดครับไม่ติดเลยติดตัวเดียวเอง นู่นพ่อไปยืนตกอยู่ตรงนู้น นะครับค่าขุดก็สี่หมื่นเนาะค่า submerse เก้าพัน ค่าติดตั้งตัวท่ออีกประมาณหมื่นกว่าบาทเพราะว่าต้องต่อท่อลงไปหกสิบกว่าเมตรแล้วก็ท่อสองนิ้วอีก หย่อนลงไปอีก ตัว submerse ก็ หย่อนอยู่ในท่อนี้ครับ ก็พาชมเนาะเผื่อเป็นไอเดียผมก็ขุด เป็นคูน้ำล้อมรอบที่เหมือนคลองไส้ไก่อะเนาะแล้วก็ ยกล่องสวนเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็น มันเป็นนาเก่าดินเหนียวเวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำท่วมขัง ก็เลยเนี่ยต้องใช้คลองไส้ไก่ช่วย แล้วก็ช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันไม่มีน้ำก็เลยต้องขุดบ่อบาดาลเพื่อเติมน้ำไปเลี้ยงปลาแล้วก็ใช้รดน้ำต้นไม้ในสวนเรา เนี่ยครับจากพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรนะตอนมาทำทีแรกนี่ มันคือคนเขาเช่าทำนาอยู่ด้านหลังแล้วด้านหน้าเนี่ยเขาปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าเหมือนกับว่าที่ตรงนี้มันโดนตักดินไปขายก่อนซื้อเนาะ ก็เลยเนี่ยก็จะพัฒนาบุกปั้มจนมาเป็นเนี่ย ไร่คำกวีจนถึงทุกวันเนี่ยนี่ก็รกๆหน่อยตามสไตล์เกษตรอินทรีย์ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรส่วนมากพ่อตัดหญ้าอย่างเดียวเลยไม่ใช้สารเคมีเลย ก็แปลงหม่อนแปลงฝรั่งแปลงไผ่ แล้วก็รอบๆเราก็ปลูกอยากกินอะไรเราก็ปลูกทิ้งๆนะครับกล้วยเกยอันนี้กล้วยน้ำสาวนะ เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวผมพามาดู ซื้อมาตั้ง ต้นละร้อยแปดสิบมั้ง หน่อหนึ่ง เนี่ยก็มาไล่ปลูกไป แล้วก็คลองเนี้ยล้อมรอบที่แล้วครับเป็นตัวยูแล้วก็มีขั้นกลางก็คือขุดผ่ากลางที่อีกเส้นหนึ่ง ไว้ให้มันหล่อเลี้ยงในสวนเรา นี่ ก็ยาวไปโน่นเลยครับ โอ้แคฝรั่ง แคฝรั่งออกยังไม่ได้กินเลยร่วงหมดละ บานหมดละใส่ใส่ไข่เจียวอร่อยมากนะคล้ายๆดอกสโหน่แต่มันเขามีกลิ่นของเขาเองกลิ่นเฉพาะเขาเนี่ยดูดอกเหมือนดอกแคเลยแต่ เล็กแล้วก็สีขาวตอนออกในบานเต็มต้นสวยเลยนะตอนออกในใบเขาร่วงหมด ก็จะมีแต่ดอกสวยมาก เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้พาเดินชมระบบน้ำในสวนเรา ก็ มีบ่อบาดาลมีคลองไส้ไก่แล้วก็มีบ่อน้ำลูกใหญ่ ประมาณสามไร่อยู่ทางนู้นอ๋อนี่นี่อันนี้เพิ่งเพิ่งจะตูม เก็บไปกินกับไข่เจียวดีกว่า โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดคลิปกันอีกที ผม ครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพาดูระบบน้ำที่สวน พาดูบ่อบาดาลที่สวนว่าเราเจาะอะไรยังไง ก็เสียดายครับ ตอนตอนเจาะบ่อบาดาลเนี่ย ยังไม่ได้ทำช่องก็เลย ก็เลยไม่ได้อัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้พวกพี่ดูกัน โอ้หน้าดำเลย พอดีลงข่ายกับพ่อครับเพิ่งหาปลาขึ้นมา โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ